สวัสดีครับผมครูแจ็คติดหอครับ มาเชิญชวนน้องๆที่มีความสนใจ อยากมาเป็นทหารนะครับ เข้ามาเป็นพี่น้องด้วยกันนะครับ ใครสนใจอยากจะสมัครทหารออนไลน์นะครับ ก็สามารถสมัครออนไลน์ได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณสมบัตินะครับ หรือสิทธิพิเศษที่น้องๆจะได้รับนะอันดับแรกเลย เงินเดือนเนี่ยปรับนะครับเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ค่ารักษาพยาบาลฟรีอ่าทั้งนี้สิ่งที่ คุณแจ็คประชาสัมพันธ์เนี่ยอันนี้คือไฮไลท์เลย ใครมีความประสงค์ที่จะต่อยอดไปเป็นข้าราชการนะครับ ไปเป็นนักเรียนนายสิบ สำหรับทหารกองประจำการรับโควต้าไปเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อืมเป็นไง นะครับทั้งนี้เนี่ยโควต้าเนี่ยสำหรับน้องๆนะครับที่เป็นทหารกองประจำการอยู่แล้วถูกต้องไหม อ่า ถ้าน้องเนี่ยมีความสนใจ อยากจะ เข้ารับราชการทหาร อยากจะต่อยอดไปเรื่อยๆ นะ เป็นทหารกองประจำการเสร็จเรียบร้อยเนี่ยน้องจะได้รับโควต้าสอบ นะนักเรียนนายสิบต่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คะแนนเพิ่มพิเศษเนี่ยมันก็มีหลายๆอย่างนะครับหลายๆคลิปที่คุณแจ็คทำไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมาย ส่งทางอากาศนะครับน้องพลทหารนะครับที่อยู่กับครูแจ็คเนี่ย ใครได้เรียนร่ม มีคะแนนเพิ่มพิเศษให้อีกห้าคะแนนอืมอ่าถือว่าเป็นคะแนนเพิ่มพิเศษ คะแนนการสมัคร อ่าการสมัครออนไลน์มาก็มีคะแนนเพิ่มพิเศษให้เช่นเดียวกันเป็นไง เรียกง่ายๆว่ามาแค่ตัวพอถ้าใจอยากจะเป็นข้าราชการ ไม่เกินเอื้อมคุณแจ็คว่าอ่าถูกต้องไหม อ่าทางนี้ถ้าหากว่าน้องยังสมัครไม่ได้สมัครไม่เป็น ติดขัดอะไรก็ตาม ทักหาเราสองคนได้เลย อ่าเดี๋ยวเราจะดูแลจัดการให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสมัคร รายละเอียดนะครับรายละเอียดเชิงลึกไม่ว่าจะเป็นปีพศที่เกิด อายุที่เรารับเดี๋ยวครูแจ็คจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้ตามนี้เลย นะครับ จุดเริ่มต้นของการเป็นข้าราชการ อันดับแรก จุดเริ่มต้นที่ดีคือเป็นทหารกองประจำการก่อนแล้วค่อยไต่เต้าไต่เต้าขึ้นไป นะครับเป็นนักเรียนนายสิบ สิทธิพิเศษ เหนือสิ่งอื่นใดถ้าน้องเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่ง อ่าเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน อาจไปต่อถึงโรงเรียนนายร้อยจปรเลยก็เป็นไปได้นะครับอย่างรุ่นก่อนๆทุกๆรุ่นทุกๆปีก็จะมีคนที่ได้รับสิทธิ์นะครับในสิบอันดับแรกหรือหรือกี่อันดับคุณแจ็คไม่มั่นใจนะแต่จะมีหน้าหัวกะทิเนี่ยจากนักเรียนสิบไต่เต้าจากพลทหารไปสอบนักเรียนสิบเสร็จปุ๊บ ก็ได้รับโควต้าไปโรงเรียนเตรียมทหารต่อ เป็นไงอนาคตไกลนะครับ จุดเริ่มต้นคือมาจากการเป็นทหารกองประจำการ เพราะฉะนั้นนะครับใครอยากจะเป็น จริงๆแนะนำ นะสมัคร มีกองร้อยที่ครูแจ็คแนะนำอยู่สองกองร้อยด้วยกัน สำหรับหน่วยที่ พลร่มที่ครูแจ็คอยู่นะ รับสองกองร้อยด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นกองร้อยกองบังคับการ สอง กองร้อยเครื่องยิงหนักครับ ถ้าน้องคนไหนยังสงสัยในเรื่องของและสองกองร้อยนี้แตกต่างกันอย่างไร อ่า รายละเอียดมันค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวทักหาครูแจ็คแล้วกัน ถ้ามีความสนใจจริงๆนะทักหาครูแจ็ค เดี๋ยวครูแจ็คจะอธิบาย และจะแนะนำให้ว่า ร้อยไหนที่น้องควรจะอยู่ กับความสามารถที่น้องมีนะครับ ระบุมาได้เลย บอกได้เลยถูกต้องไหม อ่า เดี๋ยวครูแจ็คจะแนะนำให้นะครับสำหรับคนที่มีความใฝ่ฝัน อยากจะเป็นนักรบ อ่าอยากจะเป็นทหารเหนือทหาร โอเค มาอยู่ด้วยกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากไปถึง คนที่ เอ่อเขาเรียกว่าไงอ่ะ ยังว่างงาน หรือว่าคนที่อยากจะ เอ่อมี มีอาชีพหลัก มีอาชีพที่จะดูแลครอบครัว ดูแลพ่อแม่อะไรประมาณนี้นะ ก็สามารถ เอ่อ มาเป็นทหาร ไม่ใช่ว่าทหารนี่เป็นทางเรื่องสุดท้ายนะไม่ใช่นะ แต่หมายถึงว่าทหารเนี่ยสามารถทำให้เราไต่ยอดไปถึงเป็นทหารอาชีพได้ สามารถดูแลเลี้ยงครอบครัวได้ อ่าก็ถือว่าเป็นทางออกอีกหนึ่งทางนะครับคุณจะแนะนำ ก็เป็นทหารรับรองว่ามีหน้ามีตาพ่อแม่ภูมิใจ แล้วก็ดูแลแผ่นดิน ปกป้องแผ่นดิน ด้วยอ่ะสุดท้ายนี้ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ให้กับทุกคนประชาสัมพันธ์ให้กับน้องๆที่มีความสนใจ หรือพ่อแม่คนไหนที่เห็นคลิปนี้นะครับ และอยากให้ลูกของตัวเองเนี่ยมีสิทธิ์เป็นข้าราชการนะ ก็สามารถ กดไลค์กดแชร์กด repost บันทึกวิดีโอไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็ไปคุยกับลูกว่าเอ้ยมาอยู่หน่วยกับครูแจ็คไหมอ่า แล้วเดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆเนี่ยครูแจ็คจะดูแลเอง ไปตั้งแต่มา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 ที่มทบเลย มาอยู่หน่วยมาฝึกทหารใหม่ มา test ร่ม เข้าติวสอบนักเรียนนายสิบนู่นนี่นั่นเดี๋ยวครูแจ็คและทีมงานจะดูแลลูกของคุณเป็นอย่างดีครับ สุดท้ายนี้เอาไว้แค่นี้ครับ คลิปดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ